สิ่งนี้ถูกนำมาเป็นโฆษณาจนกลายเป็นปัญหาอันดับหนึ่งของผู้บริโภค สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สื่อมักจะนำมาใช้ในปัจจุบันมากขึ้น และสิ่งนี้ให้ผลได้ทั้งด้านบวกและด้านลบต่อผู้ผลิตและผู้บริโภคสื่อ มาร่วมไขคำตอบสร้างความเข้าใจ เสริมความรู้ให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้น คุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้มาจากคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้วใช่คำเดียวกับเราหรือไม่ เรามาฟังเฉลยกัน และคำนี้ก็คือ Hyper-Reality หรือภาวะเกินจริงเสมือนจริง เป็นการผสานสองคำศัพท์จากคำว่า Hyper ซึ่งหมายถึงมากเกิน สูงเกิน และ Reality ซึ่งหมายถึงความเป็นจริง อธิบายถึงสภาพความเป็นจริง เหนือจริง สภาวะที่เราไม่สามารถแยกแยะโลกความจริง หรือโลกแฟนตาซีได้ แล้วคำนี้มีอันตรายอะไรซ่อนอยู่ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาเปิดโลกคำศัพท์ไปด้วยกัน กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เจษฎา ศาลาทอง อาจารย์ประจำภาควิชาการสื่อสารมวลชน คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่จะมาอธิบายให้เราเข้าใจกันมากขึ้นครับ Hyper-Reality คืออะไรครับ
สภาพความจริง เหนือจริง จริงซะยิ่งกว่าจริง ตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเราไปดูภาพของโฆษณา สมมุติว่าเป็นเครื่องดื่มน้ำอัดลมยี่ห้อหนึ่งเนี่ย เราเห็นภาพที่เขาถ่ายออกมาแล้วมันโอ้โหมันซูมเข้าไป เห็นเป็นหยดน้ำเห็นมันเป็นฟองฟู่อย่างเงี้ยครับ ซึ่งในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้น แต่ว่าในโฆษณาเขาต้องการให้เรารู้สึกกระหาย ให้เรารู้สึกว่าโอ้ยอยากดื่มมันจังเลยเขาก็ไปขยายภาพแบบนี้ให้มันดูจริงซะยิ่งกว่าจริง อีกปรากฏการณ์หนึ่งเช่นละครเกาหลีก็ดีละครไทยก็ดีเนาะ เวลาที่เราไปเจอสถานที่จริงที่มีการพูดถึง เรารู้สึกว่าเราอินจังเลยอะเรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของมันนะลักษณะแบบนี้ครับก็คือ hyper reality ครับสภาพที่มันจริงซะยิ่งกว่าจริงนะ
จากข้อมูลสภาองค์กรของผู้บริโภค ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา เผยว่าใน 1 ปีที่ผ่านมา Hyper-Reality ถูกนำมาใช้ในการโฆษณาเกินจริง ประชาชน 26.4% ประสบกับปัญหานี้มากที่สุด ในกรณีของสื่อละครหรือหนังก็เป็นหนึ่งใน Hyper-Reality ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับจริงๆ Hyper-Reality เนี่ยมันถูกเอามาใช้ในเรื่องของการทำสื่อค่อนข้างเยอะนะครับตัวอย่างเช่นละครบุพเพสันนิวาสพอคนดูอินมากๆเนี่ยคนก็จะอยากไปอยุธยาไปยืนอยู่อยุธยาแต่งชุดไทยรู้สึกว่าฉันอินจังเลยแบบนี้มันก็ช่วยกระจายรายได้
ผลกระทบของ Hyper-Reality เป็นอย่างไรครับ
Hyper Reality เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าโอ้เราอยากจะใช้สินค้านั้นเรามีความรู้สึกว่าเราโอนอ่อนเรา มีความคิดคล้อยตามไปกับสิ่งนั้นได้ง่ายคือถ้าในมุมของการโฆษณาเนี่ยมันถูกเอามาใช้กันเยอะละแต่ว่าถ้ามันถูกเอาไปใช้ในทางที่ผิดอย่างเช่นเอาไปในเชิงของการหลอกลวงหรือว่าทำให้เกิดการโฆษณาชวนเชื่อสมมตินะครับตัวอย่างของภาพเครื่องสำอางเวชภัณฑ์บางอย่างนะหรือว่า ยาอาหารเสริมบางอย่างที่ทำให้มันรู้สึกว่าโอ้ใช้แล้วมันจะขาวใสสวยเวอร์เฮ้ยดูสิริ้วรอยไม่มีเลยแต่จริงๆแล้วเขาอาจจะไปทำ retouch หรือไปอะไรแบบนี้ก็ได้มันก็ดูเหมือนจริงเสียยิ่งกว่าจริงมันก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของการโฆษณาสินค้าก็เป็นไปได้ครับ
แล้วแบบนี้เราจะมีวิธีป้องกันหรือข้อควรระมัดระวังอย่างไรครับ
จริงๆแล้วเราควรต้องตระหนักกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสื่อเนี่ยมันถูกประกอบสร้างขึ้นมาทั้งนั้นคือความจริงที่เราเห็นในสื่อเนี่ยมันถูกประกอบสร้างขึ้นมาดังนั้นเนี่ยครับเวลาที่เราเห็นภาพโฆษณาเห็นวิดีโอหรือเห็นอะไรแบบนี้ครับเราต้องรู้สึกเสมอว่ามันถูกสร้างขึ้นมาให้ดูเหมือนจริงหรือบางครั้งมันดูเกินจริงหรือมันจริงเสียยิ่งกว่าจริงเนี่ยด้วยค่านิยมมุ่งหวังมันมีวัตถุประสงค์บางอย่างเช่นขายของหรือว่าต้องการให้เราเนี่ยอินไปกับเนื้อเรื่องนั้นๆเพื่อความบันเทิงอะไรกันแล้วแต่เราควรจะต้องย้อนกลับมาครับทำความเข้าใจว่าความจริงเนี่ยมันถูกประกอบสร้างผ่านสื่อได้ต้องรู้เท่าทันครับ
Hyper-Reality หรือภาวะเกินจริงเสมือนจริงนั้น ถูกนำมาใช้ประโยชน์ที่ทำให้เกิดผลทั้งในด้านดีและด้านไม่ดี ทั้งนี้เราต้องเข้าใจว่าสื่อเหล่านั้นมักจะถูกประกอบสร้างขึ้นมาด้วยค่านิยม ความมุ่งหวัง เจตนารมณ์ และวัตถุประสงค์อะไรบางอย่าง ดังนั้นเราจึงควรมีความรู้เท่าทัน และตระหนักรู้ว่าสิ่งไหนที่ควรระวังเป็นพิเศษ รวมถึงหมั่นศึกษาข้อมูลหรือข่าวสารใหม่ๆอยู่เสมอนะครับ ครั้งต่อไปจะเป็นคำว่าอะไร มาร่วมไขคำตอบสร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน ติดตามได้ที่นี่ชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์รับมือภัยไซเบอร์ จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์
ดูให้ดีเช็คให้ชัวร์ก่อนที่จะแชร์นะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม